สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน นี่นะคะ เราก็เห็นรถนี้มาจอดด้านหน้าแล้วนะคะสิ โอ้ยเดินตามก้นแม่พีไปปุ๊บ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 
500 ล้าน
ค่อยเดินตามก้นเจ้าไปอยู่
ป้าออกมายัง
ยังเลยค่ะ
หลายเดือนเนาะเอาหลายเดือน เพราะว่าเศร้าปวดขาจะคนทุกว่าได้แต่ปวดขา ไปหาหมอเอาดอกที่ปวดขา
ไปอธิษฐานปวดขาให้เศร้าปวดขาแล้วเศร้าจังอธิษฐานเอา6 ล้าน
อะไร
โทรหาใครรับไม่ได้รับ หรือเจ้ารับ
ไม่ได้รับทำไมล่ะ
ใคร
ครับ
พระเป็นช่างสี โอ้แต่ก่อนเห็น
ก็เจอค่อยตรงนู้นเหมือนกันแต่ค่อยไม่รู้ว่าใครจะมานี่
ผ่าเตี้ยวด้วยไหม
นี่นะคะ มากันเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะตีก็ มาบอกบุญเหรอ
วัดทั้งเบิดซอยกัน
ใช่
เจดีย์นะครับ
เขามา
สร้างเจดีย์พระ10 กว่ารูปก็ซอยกันนะครับ
นี่นะคะสิ
เป็นการเผาแล้วเพิ่นก็มาซอยกันอยู่ มันจะมีสร้างคุ้มงาน ชาวบ้านที่อาสาอยู่ซอยกันสร้างกัน นั่นเพิ่นจะบอกบุญไว้อยู่ครับนะ บ่รู้ว่าตรงกันบ่ครับนะ บ่รู้ว่าตรงกับวัดอาจารย์บ่ขนาดนั้น
ชาวบ้านก็มาบอกบุญนะคะสิ
ต้องวัดเข้าก่อนเนาะมาก่อนเนาะ
10 พฤศจิกาตรงกันบ่ผมกับคือคำเอาหลวงปู่อยู่ว่าเพิ่นบอกบุญไว้วันที่ 10
เลื่อนนี้เขาเลื่อนลงมา
ครับ
เลื่อนวันที่ 9
มันอยู่ใกล้มันไปได้อยู่ครับ ใกล้ไปคนละมือ
เดี๋ยวมืออื่นกับพ่อคนอยู่อื่นกับไปเทศธรรมะสัญจรกัน
พี่กายผมจะไปทางพิษณุโลก ไปทาง กำแพงเพชรบ่อบ้านป้าใจบ้าน
จ้ากำแพงเพชร
กำแพงเพชร ไปทั้งพูดนะ กำหนดลายมือนะพวกผมไปพักเลยมันต้องไปเซารีสอร์ทครับ ก็ต้อนรับดีไปทั้งนั้นนะ อาจจะเอาเด็กรุ่นใหม่มาในนครเนาะ เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาอยู่แล้ว
ไปโรงเรียนไป
อืม
ก็ค่ายผ้าเหลืองนี่ถึง สวงสวรรค์กันได้
มาวันเสาร์แล้วทั้งหลาย
ครับ หลายหลัง
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงกับหน่อไม้อันหน่อไม้อันนี้
ขายมอบทุนไหนต่างไงน้ำบอมอครับ
มันเป็นหน่อไม้อัน
เอาจิตอาสาในชุมชน
ไม้สังไผ่นะ
โอ้นี่เนื้อผัก
ในบ้าน
ผักขะแยง
ผัก
ผักขะแยงเอามาแกงอะไร
นู่นผักอะไรนู่นหลังเจ้านะ
เห็นแล้วไอ้เนี่ย
เออ
แบบที่มาดาปลูก
อืมขั้นจอง
แต่ขั้นจอง
เขาก็ตำใส่นั่นลวกตำ
ผักขั้นจอง
ตำใส่อันตำ
ว้านี่ปลูกไปแล้วเหรอ
สองมือพอแล้ว
ไปแล้วละมั้งมันมีเห็นมันมาหา
ไปซักผ้าแล้วนะ
ประกอบ
ไปดูนะคะสิเอา
ผู้ใหญ่บ้านให้กับ ประสานงานเรื่องกระเป๋ากับน้ำให้
นี่ก็มาแต่อบตอบตนั่น
สองมือเสร็จแล้วขึ้นป้ายแล้วก็มอบบ้านให้เลย ช่วงนั้นยูทูบอยู่กับผม
เวลานี่ต้นอะไร
ยูทูบผู้ชายก็หลาย10 กว่าคนซอยกันดิ มันละไว้ ผมเป็นคนสั่งการ
เจ้า
ฮะ
อันนี้เป็นบัวสวยงามเด้อไปปลูกนี่จะเป็นสีนี้เด้อเอาไปใส่อ่างเด้อนี่ไงสีมัน
โอ้
เอาไปปลูกเอาไปปลูกเด้อ บ้านสันปลูกเนี่ยเอาดอกมาเบิ่งนี่นี่มันเป็นสีของเขา ลืมบอกว่าเอาไปปลูกเด้อ
อืม
มันกินบัดเดียวไปกินเอามา
ใหญ่ดอกสวยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
บัวม่วงเอาก็มุเจ้าเห็นสีขาวแล้วนะ
เอาฝังเลย
ฝังใส่กัน
มันดอกใหญ่คักเนาะ
จ้า
เดี๋ยว
มันปลูกมันดอกน้อย
น้อยมันก็น้อยแล้วเฮาใส่ขางหน่อยมันดูอ่างไงมันก็ต้องใหญ่
บ่
ใช่
ว่าได้รบกวนนะครับ ผมก็อยากให้คนเขามาเยี่ยมมายามผู้เดียวนะ ที่บ้านสันติสุขก็อยากให้คนเขามาเยี่ยมมายามผู้เดียว
มันบ่มีหมูมา
อืม
อ่างเปรียวที่พอจะ
อืม
มีหยังกับมีบวงสรวงบวงสรวงกับบอกเด้อเพราะว่าอาจารย์ข้างผมก็มีไม่ออกหลายอยู่
ครับแต่วันที่10ธันวาครับผมจัดปีนี้ก็จัด10ธันวา
อืม
มีออกมาซอยมาล่ำซอยอันเนียนเอาแตะผู้เฒ่ามาซื่อๆอยู่นั่งล่ำก็พอได้อยู่ร้อยสองร้อยอยู่
อืม โอ้
วัยรุ่นนี่
ก็ จริงๆอ่ะงาน ประจำปีอ่ะนั่งล่ำกับ999คนที่ผมหาที่เขาหานะ แต่ปีนี้ผมลดลงผมมันไม่มีหม่องยืน นั่งล่ำพันเนี่ยเต็มเบิดนะครับพันคน
อืม
แล้วก็เครื่องเสียงมันก็บ่ถึงพร้อมมันได้จ้างเครื่องเสียงมาพร้อม
สวัสดีค่ะ
ปีนี้ผมลดเหลืออยู่500
อืม
นั่งล่ำ จะเบิ่งความเหมาะสมอีกทีนึงนะเพราะว่าพื้นที่มันก็เริ่มกว้างขึ้นเพราะว่าผมจะเทพื้นทางด้านใน
อืม
เทพื้นทางด้านในอีกร้อยประมาณ100คิวนี่นะครับ
นี่ค่ะ เปียวมาทานข้าวยัง นี่ผักกระเฉดเปียวชอบกิน
บัวสวยงาม
บัว เราเอาไปปลูกตรงศาลาจำลอง
ส่วนศาลาจำลอง
นั่นแต่สีนั่น
ค่ะ สีม่วงนะ
สีม่วงสวยมากค่ะ
มีการของผู้ทานเอาพระผักว่า
องค์ปู่จำลอง
นางล่ำล่ำจากปากข้าง แยกไฟแดงบ้านนอนเนาะ
อืม
จนสุดทาง
อืม
เพิ่นเอามาที่นี่อยู่วัดไตรสิกขา
อืม มองไม่เลย
นางล่ำก็ตะกร้า200
ครับ
200 300
ในว่านอนบ่ครับ
อันนี้ บ้านนอน บ้านนอนปีนี้อยู่อำเภออยู่บ้านขาม แต่ว่าคำตะกร้าปีนี้ที่ธรรมสัญจรอยู่วัดไตรสิกขาวัดพระอาจารย์สมภพ
อืม
คณะสงฆ์ทั้งจังหวัดจะมารวมตัวที่นั่น สาธุชนประมาณ1,000 2,000
ไตรสิกขาอยู่ในอำเภอคำตากล้าเลยมั้งครับ
ตำบลแพทย์ วัดไตรสิกขามรัตตาราม
เข้าไปทาง
ตำบลแพทย์บ้านแพทย์คุณหมอครับ ขึ้นคำตากล้าบ่นั่นนะ
ขึ้นคำตากล้าเนี่ย
ผมนึกว่าขึ้นวานอน
บ่
ถ้าพระอาจารย์สมภพที่ผมก็ไปอยู่แล้วผมก็ไปเรียนกับหลวงตา
บ้านมันเบิดเขตอยู่วัดหนองหิลาด
ผมไปเล่น
คำตะกา
กับหลวงตา
วัดหนองหิลาด
ผมก็ติดหลวงตานะ ในสมัยพระอาจารย์สมภพ
ก็บ่หลายปานใดล่ะ
หลวงตาวัดป่าตาด
ตาตานี่ทำปูน ตาต้อง
เออถือกันสามตัวสอง
ผมจำชื่อหลวงตาบ่ได้ผมเป็นเด็กน้อย5 ขวบ 6 ขวบผมไปเล่นอยู่กับหลวงตาอยู่วัดป่าตาด
มาเอาอยู่หน้าลุงพล
ผมไปเล่นอยู่ในบ้านมันเลยอยู่ในกุฏิผมเลยครับไปเล่นหลวงตาที่ผมเล่นแต่เพิ่น
เป็นแน่นร้อยร้อยสอง
ย่างเอาได้นะแต่น้อยๆนะย่างแต่บัดเยี่ยมของบัดตาอยู่เลย
เอ
ย่างเอา
บ่คิวเลยบ่
เสียงดังพร้อม
ลุงพลวัดพรวัดเรา
ครับ
ไปวัดหลวงตาไปคารวะ
อืม
101 ปีบ่อายุ
โอ้ แม่นอยู่รู้จักกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นสมัยที่กี้เพิ่นอาบน้ำเพิ่นส่งน้ำเพิ่นที่แท่นขึ้นเพิ่นที่อาบน้ำพวกผมเป็นเด็กน้อยก็ไปเล่นอาบในพื้นใต้นะ อยากได้
นี่มาบอกบุญอะไรครับ มาบอกบุญวันที่เท่าไหร่
สมัยที่กี้
มาบอกบุญวันที่เท่าไหร่
อ๋อบอกบุญวันที่อะไร
ครับ
พระอาจารย์
วันที่เท่าไหร่ครับ
ที่เพิ่นถามเขาก็ประจำ
อาจารย์
วันที่ 10 พฤศจิกา
อ๋อ
ตรงกับวันอาทิตย์
ตกเป็นตรงวันอาทิตย์
ที่ 10เป็นบุญอะไรคะ
วันที่
บุญกฐิน
4 กันยา
อ๋อกฐิน
4 กันยา
มาขอกฐินกับลุงพลนะ
โอเค
ที่ 4 กันยา
นะคะ FC ก็ บุญกฐินวันที่ 20 นะคะ
ระดับจังหวัดนะ
มันที่เข้าไปถึงมัน เป็นตลาดแต่
ไอ้เนื้อที่มันพอได้เนื้อที่พันกว่าไร่
ครับ
เราไปสิขา มันใหญ่ถึง
อย่าตะหลง
พระอาจารย์สมภพ
อย่าตะลงทางออกขนาดว่าอาจารย์
ไกลไหมคะจากที่นี่ไปไกลไหม ที่มากันเนี่ยมาจากที่ไหน
มาบ้านสันติสุข
สันติสุข
ไม่ไกลจากที่นี่ไปไม่ไกล
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นป่านะจ๊ะเป็นป่า
มันเป็นป่าใช่ไหม
ปฏิบัติธรรมนั่น
อืม
บ้านป่า
ผมก็บ่ได้มีโอกาสเข้าไปจ้า
แต่ว่าบ้านนี้ก็เจริญนะ
อาจจะพัฒนาพื้นที่เจ้าของบ่ค่อยได้มีบ่ได้มีเวลาครับ
อ่ะ FC เนอะเราก็
วันที่ 6 กันยาออกที
ครับ
ที่ 6 กันยาวัดไตรสิกขา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะนี่ค่ะก็สิ่งดีๆก็เข้ามานะมีบุญ ทำทานนะคะก็เข้ามาหาลุงป้าก็ ป้าก็
ยายมันตรงกับ
นั้น
ผ่าน
ขอลาไปเด้
อบ่ได้ขอโชคขอลาภทางคนขอได้
ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ